Genki first time in Japan.
Toyama to Takayama. Okay, seventy-two.
さんぷん発
มันถอยหลัง
特急ひだいち号
ข้ามนะ
高
เก่งมากลูก เก่งมาก มาถึงทาคายาม่าแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะที่เรามาอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ วันนี้เราจะเปลี่ยนเมืองกันค่ะ เราจะเดินทางนั่งรถฮิดะไปทาคายาม่ากันค่ะ ซึ่งซ้ายมือที่เราเห็นนะคะก็คือ เจ อาร์ Line ค่ะ ที่เราจะเข้าไปขึ้นรถฮิดะกันนะคะ แต่ขอย้อนไปก่อนหน้านี้หนึ่งวันค่ะ วันที่เราไปรับตั๋วโดยสารกันค่ะ ในการเดินทางครั้งนี้นะคะ เราจะใช้พาสที่ชื่อว่า เจ อาร์ Takayama Hokuriku Area Tourist Pass นะคะ ซึ่งตอนนี้เราย้อนมาหนึ่งวันค่ะ เรามาอยู่ที่หน้า เจ อาร์ Line Ticket นะคะ เพื่อมารับตั๋วโดยสารกันค่ะ สำหรับรายละเอียดของพาสนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกสรุปให้อีกทีนึงดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะคะ แต่บอกคร่าวๆได้ค่ะว่าในทริปนี้นะคะ เราจองพาสนี้จากทางอินเทอร์เน็ตโดยตรงกับทางเว็บไซต์ของ เจ อาร์ เลยค่ะ เพื่อความสะดวกในการจองที่นั่งนะคะ เราสามารถจองที่นั่งล่วงหน้ามาจากเมืองไทยได้เลยค่ะ แล้วก็มารับตั๋วนะคะที่ เจ อาร์ Line Ticket ตรงนี้ล่ะค่ะ
Yes. Okay. Tomorrow, Nagoya to Takayama station, seven forty-three.
ทาคายาม่า
Okay.
โอเค
Okay. February three. Okay.
โทยามะ to
Toyama to Takayama. Okay, seventy-two. The last one. Toyama to.
ทากายามะ to นาโกยะ
Okay.
โอเค โอเค
Okay.
หลังจากที่เราได้พาสตัวจริงนะคะ ไว้สำหรับเข้าออกสถานี แล้วก็ที่นั่งที่เราจองสำหรับการเดินทางทั้งหมดของพาสนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็ขึ้นมาที่แพลตฟอร์มค่ะ เพื่อมารอรถฮิดะของเราที่จะออกตอน เจ็ดโมงสี่สิบสามนาทีนะคะ ระหว่างนี้น้องเกงกิก็ขอชมรถไฟคันอื่นๆ รอไปก่อนค่ะ
ครับ
อายังจิ
มีอะไรลูก
อะไรเออเสียงรถไฟมันมีมีไหน อันน่ะ
อ๋อครับ
หน่อยอัน ยังจะเห็น มีที่ดักคันนึง
เรามีฮิดะแล้ววันนี้เราขึ้นอะไรลูก
สำหรับพาส TAKAYAMA โฮกุริกุนะคะ เราสามารถที่จะจองที่นั่งบนรถ Limited Express ได้ทั้งหมด หก เที่ยวนะคะ แต่ไม่สามารถจองสำหรับชินคันเซ็นแล้วก็รถฮารุกะที่จะไปสนามบินคันไซได้ค่ะ ตอนนี้รถของเราใกล้จะมาถึงแล้วค่ะ ไปชมบรรยากาศกันดีกว่าค่ะ
ไป
まもなくじゅういちばん線に特急飛騨いち号高山行きが到着します。黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。ろく号車です。グリーン車はいち号車。じゅういちばん線の列車はしちじよんじゅうさんぷん発
มันถอยหลัง
特急飛騨いち号高山行きです。
อ๋อเราจองตั๋วเราต้องดูทฤษฎี
この列車は尾張一宮、岐阜、鵜沼、美濃太田、白川口、
คันที่สาม
飛騨金山、
เกงกีคันนี้ครับ
下呂、飛騨萩原、飛騨大阪、久具野、高山の順に停車します。自由席はよん号車です。指定席はに号車、
ข้ามนะ
さん号車、
ข้ามนะ
ご号車、ろく号車です。
เก่งมากลูก
グリーン車は
เก่งมาก
いち号車です。
อ่ะเลี้ยวซ้าย
สำหรับการจองที่นั่งนะคะ เราก็ทำการบ้านมาค่อนข้างหนักเลยค่ะ เพราะเราอยากจะให้น้องเกงกิได้นั่งตรงหน้าต่างที่ไม่ติดกับเสานะคะ จะได้เห็นวิวได้อย่างเต็มตาค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ระหว่างที่รถแล่นไปเล่าให้ฟังนะคะ ตอนนี้เรามาดูภายในของรถฮิดะกันก่อนดีกว่าค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นรถที่เหมือนรถ Limited Express ทั่วๆไปนะคะ มีที่วางอาหาร มีที่ใส่ของด้านหน้านะคะ ส่วนด้านบนก็มีที่ให้วางกระเป๋าได้ค่ะ ตอนนี้เราเตรียมที่จะออกเดินทางกันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวสังเกตนะคะ
まもなくドア閉まります。
รถจะไม่ได้ไปข้างหน้านะคะ
ご注意ください。
รถจะถอยหลังค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะ
Thank you for traveling with us. This is the Limited Express HIDA number one bound.
กล้องต่อ
ไปไหนอ่ะ
อ่าก็ที่กิที่กิเคยดูไง ถอยหลังก่อน ที่บอกว่าจะถอยหลังไปสถานีกิฟูก่อนไง
จะถอยหลังไปสถานีกิฟฟูก่อนนะคะ
ใช
แล้วถึงจะไปข้างหน้านะ
่
เพราะนั้นเวลาจองซื้อต้อง
มาครับ อันดับแรกจะถอยหลังไปกิฟู
ありがとうございます。この列車は特急。
ใช่แล้วค่ะ เหมือนที่น้องเกงกิบอกนะคะ รถจะถอยหลังไปที่สถานีกิฟฟูก่อนนะคะ ก่อนที่จะแล่นไปข้างหน้าอีกครั้ง เพื่อไปสถานี TAKAYAMA ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราถึงที่สถานีกิฟฟูแล้วค่ะ รถก็จะเปลี่ยนเป็นแล่นไปด้านหน้านะคะ เพื่อแยกไป TAKAYAMA ค่ะ ด้วยความที่วันนี้ตื่นเช้ามากค่ะ เพราะเราขึ้นขบวนแรกเลยนะคะ ฮิดะหนึ่ง น้องเกงกิก็ขอพักเอาแรงก่อนค่ะ ระหว่างนี้เราจะพาทุกคนไปชมห้องน้ำของขบวนนี้กันค่ะ เนื่องจากตู้ที่เราจองนะคะ เป็นตู้คนพิการด้วยนะคะ ห้องน้ำจะค่อนข้างกว้างขวางนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ ปุ่มเปิดปิดก็จะเป็นแบบที่เห็นนี้นะคะ แล้วก็ภายในก็จะมีของเครื่องใช้ที่ครบครันมากนะคะ สำหรับผู้พิการด้วย แล้วก็สำหรับเด็กทารกด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างมือค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำชายแยกอีกห้องนึงนะคะ แล้วเช้าๆแบบนี้นะคะ เราก็พลาดไม่ได้ค่ะ ที่จะซื้อเบนโตะขึ้นมาทานบนรถไฟด้วยค่ะ แล้วก็ชมวิวไปเรื่อยๆก็เพลินดีนะคะ มาถึงการจองที่นั่งกันดีกว่าค่ะ จองที่นั่งยังไงถึงจะได้ที่นั่งที่ไม่ติดเสานะคะ จริงๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าตู้ไหนจะเป็นยังไงนะคะ แต่ที่เราทำการบ้านมาสำหรับตู้ที่สำหรับคนพิการนะคะ ถ้าเรานั่งไปทาง TAKAYAMA นะคะ เราจะต้องจองที่นั่งที่เป็นเลขคี่ค่ะ เราก็จะได้หน้าต่างที่ไม่ติดเสาแล้วก็ดูวิวได้เต็มตาแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราเป็นขบวนกลับจากโทยาม่าก็ดี ทาคายาม่าก็ดีกลับมาทาง NAGOYA ค่ะ เราจะต้องจองที่นั่งที่เป็นเลขคู่นะคะ ส่วนฝั่งค่ะ อยากจะได้ฝั่งไหนแล้วแต่จะชอบเลยค่ะ แต่สำหรับทางเราเลือกฝั่งซ้ายในขาไป เพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยจะค่อนข้างมีแดดร้อนนะคะ แม้ว่ารถจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาค่ะ แต่ว่า ฝั่งขวาน่าจะร้อนมากกว่าค่ะ โดยฝั่งซ้ายที่เราพูดถึงนะคะ จะเป็นอักษร C และ D นะคะ อย่างเราเลือก เจ็ด ซี ดี ค่ะ ซึ่งเป็นเส้นทางจาก NAGOYA ไป TAKAYAMA นะคะ ซึ่งเราเดินทางในช่วงเช้านะคะ หากท่านอื่นเดินทางในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน แดดก็จะเปลี่ยนด้านออกไปค่ะ ในฤดูหิมะนะคะ เราจะไม่เห็นหิมะในช่วงแรกนะคะ จะไม่เห็นอีกทีตอนใกล้ถึง TAKAYAMA แล้วค่ะ ถ้าเราเริ่มเห็นหิมะแบบนี้แปลว่าเราใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็ถึง TAKAYAMA เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อากาศหนาวมากๆเลยนะคะ
ถึงแล้ว TAKAYAMA เมื่อกี้เข้ามาลูก เข้ามา เดี๋ยวพี่เขา เออ
แน่นอนค่ะ น้องเกงกิเวลาลงรถไฟแล้วก็ยังจะไม่ไปไหนนะคะ ต้องมาคอยโบกรถไฟดูรถไฟกันก่อนละค่ะ แต่ที่นี่นะคะต้องระวังนิดนึงค่ะ เพราะว่าสถานีค่อนข้างเล็กนะคะ ทางเดินบางช่วงอาจจะแคบค่ะ ถ้าใครมีบุตรหลานก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ
ไปดูข้างหน้ารถอะลูก
ให้เขาแยก
ไปได้ไหมกดเนาะอ่ะไปเข้าไปเลยลูก เข้าไปเลยอ่ากดเลยกดเลย
และนี่ก็คือโฉมหน้าพี่ฮิดะ เอช ซี แปดสิบห้า Series ที่เรานั่งมานะคะ ซึ่งมาแทน Y-View ซึ่งเป็นรุ่นก่อนค่ะ
เนี่ยออกปากแบบไม่ต้องห่อเลยค่ะ เดินหน้าหน่อยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
อ่ากด
กดลงครับเอาขึ้นหรือลง
ขึ้นครับซ้าย
หนึ่ง
แล้วตอนนี้เราก็ถึง TAKAYAMA อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งพาสที่เราใช้ค่ะ เราแค่โชว์บัตรให้กับเจ้าหน้าที่ดูนะคะ ก็สามารถเข้าออกได้เลยค่ะ ที่นี่เป็นแบบแมนนวลนะคะ ไม่ได้เป็นเครื่องที่เสียบเข้าไปค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสถานีโนฮิบัสกันค่ะ เพื่อจะไปจองตั๋ว ที่เราจะขึ้นรถบัสไป ชินโฮทากะโรปเวย์นะคะ ซึ่งเราจะไปในวันนี้เลยค่ะ แล้วก็จองตั๋วที่จะไปชิราคาวาโกะในวันพรุ่งนี้นะคะ
มาถึง TAKAYAMA แล้วนะคะ มาถ่ายรูปกันเกงกี
ซึ่งอยากจะบอกเลยนะคะว่าอย่าหาทำนะคะ อย่ามาจองตั๋วในวันที่จะเดินทางค่ะ ควรจะจองล่วงหน้ามาก่อนนะคะ โดยให้จองทางโทรศัพท์หรือสถานีที่เขาเปิดจองค่ะ เพราะว่าปัญหาที่เราเจอก็คือรถเต็มค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ยังเป็นโชคดีของเราที่เจ้าหน้าที่ช่วยหารถให้ได้ค่ะ เราเลยจะได้ไปชินโฮทากะโรปเวย์กันในวันนี้นะคะ ยังไงฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ตอนนี้ขอเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่โรงแรมชิซันแกรนด์ก่อนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเกงกิด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเกงเก๋ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
นอนเลย
นิ่มไหม
นอนลงไปเลย เอ้ย
เตรียมตัวนะเกงกี โอ้